และถามจริงๆเนี่ยมึงมาเล่นลิเกมึงไม่เคยพกมามั่งเลยไงฮะ
พวกอะไร
ไม่มีอะไรแทงคอกูเลยเบล
ทุเรศทุเรศทุลังวะ มึงไปซื้อให้กูใหม่เลยหมดเลยเนี่ย โอ้โหสกปรกอ่ะ
นี่มาวิ่งเล่นอะไรกันเนี่ยฮะให้ไปหาพานทอง
ขอเดชะทูลกระหม่อม
เจอหรือยังพานทอง
ทูลกระหม่อมเจ้าเอ๋ย กระหม่อมฉันได้เดินทางแสวงหาตามพานทองแต่ไม่เจอเจอผู้หญิงคนหนึ่งไล่ปั้มกระหม่อมฉันมาพุทธเจ้าค่ะ
มีผู้หญิงไล่ปั้มมา
จริง
ไหนอะ
นู่นน่ะคนนู้นน่ะ สบายม่วงอ่ะ
คนนี้อะ เดี๋ยวเดี๋ยว
รูปร่างก็สวยแต่ไล่ปั้มผู้ชายมึงดูดิ
ใช่
ใคร
มีที่ไหน
น่า
นั่นน่ะ
ผู้หญิงเขาเสนอทำไมไม่สนอง
โอ้ไม่เอาหรอก
ไม่เรียกว่าโง่ก็ต้องเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละพวกมึง
ไม่เอาไม่เอา
ขนาดกูเป็นอย่างนี้มันไล่ปั้มกูมาเลยกูยกให้กูไม่เอา
กูจะปาดให้เอี่ยมเชียว
เออ
หลุดมาถึงกูแล้วตาย
เป็นไง
ไม่บอกกูเลย
อ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ต้องกระใจหมดฮะ
มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไร
หนีผู้หญิงคนนี้มาเขามีธุระหรือเปล่าแล้วไปวิ่งหนีเสียมารยาท เออสวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงได้วิ่งไล่ผู้ชายสองคนนั้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ เราแค่หยอกกันนิดหน่อย
อ๋อแล้วมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงมีธุระเนี่ยก็ คุยไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีธุระอะไรถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อน
ไม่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  เรามีธุระ ก็คุยกันก่อนมีมีธุระก็คุยกันก่อน
อืม
ขอปรึกษาหน่อย
อ๋อ อ๋อได้เลยครับถ้าหากว่ามีเรื่องจะปรึกษาเนี่ยก็บอกผมมาได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ให้คำปรึกษาคุณผู้หญิงครับ
โอเค
มาเลยมึงมา
เป็นอะไรกันสามคน
มา กำลังซ้อมท่าสอนพระรามอยู่
ฮะ เป็นอะไรกัน เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยมาเออมาทำท่าอะไร ถ้ามีธุระผมรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
โอ้ยเขาจับตัวหนูแล้วเดี๋ยวหนูแอบดูก่อน
คุณหันหน้ามาคุยกันสิครับ
เออเออ เออ เรา
คุณ
เราชอบนะ
หันหน้ามา
เนี่ยเราชอบเราชอบ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าคันไหมทุกคนเงียบนะ เดี๋ยวดูดูใต้นี้เดี๋ยวหันไปแล้วเดี๋ยวอันนี้
คุณจะหันหน้ามาคุยหรือเปล่าครับ
หัน แป๊บหนึ่ง
ถ้ามีธุระก็หัน
โอ้ย
อะไรวะน่ะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
โอ้
ทุเรศ
ทุเรศมึงนั่นแหละ
มึงอะไรอีหมันหมา
อีกระเพาะวัว อ๋อชุดสีอะไรนะ จะว่าชุดสีอะไรนะ สีม่วง สีม่วงก็คือรออยู่คนเดียว สีม่วงถูกไหม สีม่วงก็คือรออยู่คนหนึ่ง คนหนึ่งก็คือ อ้าว อ้าว เออเลย
เฮ้ยมึงคุยกับใครอ่ะ
โอ๊ย ทุกคน ผู้ชายคนนี้ไม่คันนะ เขาเป็นเนื้อคู่ของหนูอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม หนูแอบดูเขาใต้นี้ เขาหยอกหนูด้วย เขาแลบลิ้นหลอกน้อง ใต้นี่
เอาแล้วไหนบอกไม่ชอบกันไปแลบลิ้นหลอกเขาซะแล้ว
พูดจริงเราพูดจริง
ไปเล่นหูเล่นตาเล่นลิ้นกับเขาซะแล้ว
ฮะ
เราพูดจริง
ชอบ
แลบลิ้นอะไร
แลบลิ้นเปล่า
เปล่านี่รอเขาหันหน้ามาคุยอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่แล้วใครแลบ
ใครแลบลิ้นเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร อ้าว
ครับ
ค่ะอุ๊
หันหน้ามาคุยกันได้แล้วครับ
นี่ นี่ จับตรงนี้ได้เดี๋ยวเราหันไปแต่ว่าเธอห้ามวิ่งหนีแล้วนะ
จะหนีคุณทำไมผมก็
เราสวย
คุณมีธุระไม่ใช่เหรอครับ
เรามีแต่ว่าเราสวยไง
จะหันกี่โมง
หันตรงนี้เนี่ย วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว ไม่อยู่หรอก
อะไร
ไปไป
เป็นอะไร
ไป ไปเลยไปไปไป
เออกูไม่อยู่หรอก
ไอ้มัดหมา
อีเสลดควาย
โอ้โหมึงพูดแรงมากเลยนะมึงพูดแรงเยอะเลยนะเนี่ย
มึงส่องกระจกดูหน้ามึงเปล่าอีไฮยีน่า
เว้ยควายดอง
เอ้ยอีไส้ติ่งแตก
นี่ไอ้รูปร่างมึงนี่ไอ้จิ้งเหลนดอง
วิอีกระเพาะแพะ
โอ้โหตายแล้วพูดว่ากระเพาะแพะ
อีปิงควาย
โอ้โหพูดว่าเป็นควายพูดว่าเป็นควายว่ากู
อีไตหมา
ไอ้เจ๊กเลี้ยว
อี
ไอ้เจ๊กเลี้ยว
เถียงเข้าไป แล้วไปเลี้ยวให้มันเห็นซะแล้ว
พ่อ ปกติมันไม่เลี้ยว วันนี้มันเห็นน้องลำไยมันเลยเลี้ยว มันเลี้ยวหน่อยเอง
เขาไม่มองมึงหรอกค่ะไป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 กูเกลียดหน้ามึงไหมไป
แม่งทำอะไรก็ผิดไม่น่าเกิดเลยชีวิตกูอะ
ใช่
กูเจ๊กเลี้ยวกูไปทำอะไรยังไงวะ
จริง
มึงรู้เปล่ามึงตอกย้ำกูอะ ถึงแม้ว่ามันจะเลี้ยวมันก็ไม่ได้เลี้ยวมั่วซั่วปะวะ แม่งเอ้ยมึงเห็นมันอย่างนี้นะแต่มันก็ได้กับไอ้เมียไอ้มือปีเหมือนกันนะ เป่าหาพ่องเหรอ ไปแล้วหลุด
ไปไปเข้าไปไปทุเรศทุรังลูกตาไป อับอายไข่ขี้หน้าเขา
เอ๊ะโตมานั่งมองอะไรเนี่ยมองจังได้เก็บตังค์แม่ง
คุณครับ
ถู วะ
มันไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้
วะ ถูถูก็คือสองถูถูวันวันถู
เอ้า
สอง สามแล้วก็หันไป แค่นั้นแหละ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ไทย สาม เน่เน่เน่
คุณจะหันหน้ามาไหมเนี่ย
หันดิหันดิหันดิ
ไหนอะ
หันเลยหันอยู่ตรงนี้
ไหนคุณอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ ทางนี้ โอ้โห ทางนี้ อยู่ตรงนี้ โอ้โห
ไหน
มึงเนี่ยเงียนเหลือเกิน
ทำไมไม่หันหน้ามาสักที
นี่ทางนี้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  ฮัลโหล
เฮ้ย ตัวอะไรโอ๊ย
เอาแล้วครับ เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
นี่ช่วยด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้
เอา เอ้ย
ช่วยด้วย
กูมาดิครับ
ใคร